สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการคาดการณ์ featured player กันอีกเช่นเคยนะผมหรือว่า Player of the Week นะครับผมในแพ็คของ POTW นั่นเองนะครับ ซึ่งรู้ๆกันอยู่นะครับว่า week นี้จะไม่มีแมตช์ทำการแข่งขันของสโมสรนะครับผมจะมีก็แค่ในส่วนของทีมชาติบางส่วนเท่านั้นนะครับ เพราะว่า week นี้คือเป็น week ปิดซีซั่นนั่นเองนะครับผมก็คือการเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการหยิบยกข้อมูลจากสื่อต่างประเทศมาอีกเช่นเคยนะครับผมว่าจะมีใครกันบ้างนะครับ ซึ่งสื่อต่างประเทศหยิบยกข้อมูลมาใน week นี้นะครับเกี่ยวกับทีมชาตินั่นเองนะครับก็มาแวะดูกันก่อนแล้วกันนะครับผมการเปิดแพ็คของทีมชาตินะครับสีสันผมโคตรชอบเลยนะสีสันมันแบบค่อนข้างตระการตาแล้วผมมันไม่จืดชืดเกินไปนะโอเค ประมาณนี้เลยแล้วผมเห็นแล้วแบบโคตรอยากเปิดเลยนะครับโอเคผมมาต่อกันด้วย featured player ของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับตามที่สื่อต่างประเทศให้ข้อมูลมานั่นเองครับมาที่คนแรกกันเลยนะครับผมก็คือมาในบอลทองนะครับเป็นปราการหลังจากอิตาลีครับผมจอร์โจสกาวินีนั่นเองนะครับเลเวล1ก็จะอยู่ที่ 83 นะครับเมื่ออัพเลเวลตันก็จะตันอยู่ที่ 96 เลยทีเดียวนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กจากอิตาลีนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับผม คนต่อไปครับผมมาตำแหน่ง CF กันบ้างนะครับจากโปรตุเกสนะครับผมนั่นก็คือกอนซาโล รามอสนั่นเองนะครับผมเป็นกองหน้าจากโปรตุเกสนะครับผมมาในบอลทองนะครับแต่เลเวลตันจะตันอยู่ที่ 96 เลยเช่นกันนะครับโอเคก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับผมดาวรุ่งประมาณนี้นะ และคนต่อมาครับผมเยเรมีปิโน่ครับผมปีกขวาครับจากประเทศสเปนนะครับผมกระทิงดุนะครับเลเวลตันก็จะอยู่ที่ 96 เลยเช่นกันนะครับผมโอ้โหไม่น้อยเลยนะครับ ในตำแหน่งปีกขวา RMF นั่นเองนะครับ และคนต่อมาผมมาตำแหน่ง goalkeeper กันบ้างนะครับนั่นก็คืออัลทายบาจินเดียนะครับผมก็คือผู้รักษาประตูจากตุรกีนั่นเองนะครับเมื่ออัพเลเวลตันก็จะอยู่ที่ 93 เลยนะครับผมโอเคก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ และคนต่อมาครับผมมาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือเนอูเอ็นเปเรสนะครับผมเป็นเซนเตอร์แบ็กจากอาร์เจนตินานะครับผมหรือว่าอาร์เจนตินานั่นเองนะครับเมื่ออัพเลเวลตันก็จะตันอยู่ที่ 97 เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมปัจจุบันก็ค้าแข้งให้กับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับ และคนต่อมาผมมาในแดนสิงโตคำรามกันบ้างครับผมตำแหน่ง CMF นะครับนั่นก็คือคอนเนอร์กาลักเกอร์นั่นเองนะครับผมก็เป็นกองกลาง CMF จากคริสตัลพาเลซนะครับเมื่ออัพเลเวลตันก็จะตันอยู่ที่ 96 เลยเช่นกันนะครับผมน่าสนใจทีเดียวนะ และคนต่อมาครับผมโฟริอันเวียตครับผมอันนี้ก็เพิ่งฮือฮาไปประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับสำหรับโฟริอันเวียตนะครับผมเมื่ออัพเลเวลตันจะตันทะลุ 100 เลยทีเดียวนะครับในตำแหน่ง AMF นั่นเองนะครับโคตรโหดเลยนะจากเยอรมนีนะครับผมโอเค และไปต่อคนต่อมาผมคนนี้ก็ชื่อเสียงดังกระฉอดมากครับผมในตลาดหน้าหนาวครั้งนี้ นั่นก็คือดูซานวลาโฮวิชนั่นเองนะครับผมเลเวล1ก็จะอยู่ที่ 87 เมื่อทำเลเวลตันก็จะตันอยู่ที่ 97 เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ ดูซานวลาโฮวิชนะครับผมล่าสุดก็ลงเอยกับยูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และคนต่อมาครับผมแอนโทนีครับผมจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมหรือว่าแอนโทนีมาเทอุสดอสซานโตสนั่นเองนะครับผมในตำแหน่งปีกขวานั่นเองนะครับผมเมื่ออัพเลเวลตันก็จะตันอยู่ที่ 98 นะครับผมจากถิ่นแซมบ้านะครับผมบราซิลส่งเข้าประกวด และคนต่อมาครับผมอูปาเมกาโน่ครับผมเซนเตอร์แบ็กจากฝรั่งเศสนั่นเองนะครับผมหรือว่าในนามสโมสรก็บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับฟอร์มแบบอย่างฮอตเลยครับผมในนามสโมสรนะครับและทีมชาติก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับผมเมื่ออัพเลเวลตันก็จะตันอยู่ที่ 98 แล้วอูปาเมกาโน่ และคนสุดท้ายครับผม big surprise เลยนะครับสำหรับการกลับมาของเขาคนนี้เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับผมโอ้โหกองหน้าจากนอร์เวย์นั่นเองครับเลเวล1ตันอยู่ที่ 93 นะครับเมื่ออัพเลเวลตันสื่อต่างประเทศให้ข้อมูลมาก็คือทะลุ 101 เลยทีเดียวนะครับสำหรับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับผมถ้ามาจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่ 2 ของเจ้าตัวนั่นเองนะครับเพราะว่าเคยมา 2 ครั้งนะครับมีแค่1เวอร์ชันนะครับตันอยู่ที่ 100 นั่นเองนะครับส่วนเวอร์ชันนี้จะทะลุ 101 เลยนะครับผมสำหรับการคาดการณ์ก็ประมาณนี้นะครับผมหยิบยกข้อมูลจากสื่อต่างประเทศมานั่นเองครับนี่เลยนะครับข้อมูลที่ผมได้ทำการหยิบยกมานั่นเองนะครับซึ่งขอย้ำเลยนะครับว่าเป็นการคาดการณ์และก็อ้างอิงจากสื่อต่างประเทศนั่นเองนะครับไม่มีการเดามั่วเอาอย่างใดนะครับผม บางคนคิดว่าผมอาจจะสุ่มมั่วหรือว่า เดามั่วๆซั่วๆไปนะครับไม่ใช่นะครับผมทุกคลิปผมมีฐานข้อมูลหมดเลยนะครับไม่เคยเดามั่วไปเองเลยนะครับผมทุกคลิปเลยนะครับผมมีการค้นคว้าและก็การหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมไม่มีการสุ่มมั่วแต่อย่างใดนะครับก็เลเวล1ก็ประมาณนี้นะครับผมทั้งแพ็คนี้นั่นเองนะครับและเมื่อทำการเลเวลตันก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถือว่าค่าพลังแบบโหดทุกตัวเลยนะครับผม น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับและในวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมทุกคนอยากได้ใครกันบ้างนะครับในแพ็คนี้หรือว่านอกจากนี้แล้วอยากให้ใครมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับและสำหรับคลิปแนวนี้เป็นยังไงบ้างครับผมผมตั้งใจทำค่อนข้างมากเลยนะครับผมหากชอบไม่ชอบยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับผมผิดพลาดกันไหนก็คอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะครับและหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันครับผม และเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ